สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ชมดอกทุเรียน วันนี้มาถ่ายรูปกับดอกทุเรียนค่ะ แชะแชะ ดอกทุเรียนเยอะมาก มีทุกกิ่งดกๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ ดอกทุเรียนนะคะ ไม่ใช่มะเขือพวง ถ่ายรูปกับดอกทุเรียนค่ะ ตามลำต้น ดอกทุเรียน เห็นไหมคะ ย้อนแสงมืดตึกตือ ดูค่ะ ถึงดินเลย ความเยอะของดอกทุเรียน ไหน <laughs> หามองมองหาไม่เจอ ดอกทุเรียนเยอะมาก นี่ต้นเดียวนะคะ ดอกทุเรียน นี่แค่ต้นเดียวค่ะ มีทุกกิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่อีกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ ติดตามคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ป้าศรีค่ะ สวัสดีค่ะ